สำหรับตอนที่ สอง ตอนที่สองเนี่ยจะเปลี่ยนวงจรเคอร์ชอฟเนี่ยนิดหน่อย สังเกตตัวที่เปลี่ยนคือ หนึ่ง อี สอง เนี่ยเราจะกลับทิศ เมื่อกี้ อี สอง เราขึ้นข้างบนเนาะขั้วบวกอยู่ข้างบน ตอนนี้ขั้วบวกอยู่ข้างล่าง สอง คือค่าของ R โดยที่เมื่อกี้ อาร์ หนึ่ง เป็น หนึ่งร้อย โอห์ม เหมือนเดิม แต่ตัวที่เปลี่ยนคือ อาร์ สอง กับ อาร์ สาม สลับที่กัน เมื่อกี้ อาร์ สาม ตรงนี้คือ สองร้อย ใช่ไหม ตอนนี้จะกลายเป็น หนึ่งร้อย ส่วนตรงนี้คือ สองร้อย อ่ะ งั้นตรงนี้ ถ้าเราจะตั้งกระแสทำยังไง อี หนึ่ง เหมือนเดิมนะ ไอ หนึ่ง วงเหมือนเดิม แต่ อี สอง กลับทิศ งั้นแสดงว่า ไอ สอง เนี่ยไม่ขึ้นข้างบนแล้วเนาะ มันจะลงข้างล่างแทน อ่ะ มันต่างตรงนี้เนาะ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ก็คือ ไอ สอง มันจะวนอีกด้านหนึ่ง งั้นตรงนี้ ถ้าเรามาดูลูปที่หนึ่ง ลูปที่สองเนี่ยมันตั้งเหมือนเดิม แต่อย่างที่บอกว่า ไอ สาม ข้างบนกับ ไอ สาม ข้างล่างคนละตัวกัน เนื่องจากว่าเราพิจารณาที่ลูปคนละลูปกัน งั้นเรามาดูตรงนี้ อี หนึ่ง อ่าเหมือนเดิม ไอ หนึ่ง อาร์ หนึ่ง บวก ไอ สาม คราวนี้ ไอ สาม ของ I ที่ผ่าน อาร์ สาม เนาะของลูปที่หนึ่ง ถ้าดูลูปที่หนึ่ง เราจะตั้งให้ ไอ หนึ่ง เนี่ยมีค่ามากกว่า ไอ หนึ่ง เป็นค่าบวก เพราะว่าเราดูลูปที่หนึ่งนั้น ไอ หนึ่ง เนี่ยเป็นตัวหลัก แล้ว ไอ สอง ทิศตรงกันข้าม เพราะว่าอันนี้ลง อันนี้ขึ้น ดูตำแหน่งตรงนี้เนาะ อันนี้ลง อันนี้ขึ้น สวนทางกัน ดังนั้น I ของเราจะต้องติดลบเป็นลบ ไอ สอง อาร์ สาม ในขณะที่ถ้าเป็นลูปที่สอง อาจารย์ไม่ติดลบเพราะอะไร เพราะว่าอาจารย์กลับทิศของกระแสแล้ว งั้นตรงเนี้ย I E สอง เนี่ยก็จะเป็นค่าบวกเหมือนกัน เท่ากับ ไอ สอง อาร์ สอง เพราะ อาร์ สอง มี ไอ สอง ตัวเดียวผ่าน แต่ ไอ สาม ตรงนี้ไม่ใช่ หนึ่งลบสอง นะ เพราะตอนนี้เราคิดลูปที่สอง ตรงนี้ที่จะผิดกันบ่อย เราดูว่าเราดูลูปที่เท่าไหร่ ลูปนั้นจะเป็นตัวตั้งเสมอ งั้นอันนี้คือ ไอ สอง ลบ ไอ หนึ่ง คูณกับ อาร์ สาม เห็นไหมสองอันนี้ ไอ สาม เหมือนกันก็จริง แต่ว่าพอเราพิจารณาคนละลูป มันจะกลับทิศกัน อันนี้ ไอ หนึ่ง มากกว่า อันนี้ ไอ สอง มากกว่า อันแทนค่าเหมือนเมื่อกี้ เพื่อหา ไอ หนึ่ง และ ไอ สอง พอได้เสร็จก็มาทำการวัด เหมือนเดิมวัดคอมนี่ใช่ไหมวัด I ผ่าน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม วัด V คอม อาร์ หนึ่ง อาร์ สาม อาร์ สาม ทางนี้ แล้วก็ อาร์ สอง เหมือนกับตอนที่หนึ่งเลย แล้วก็คำนวณเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวที่เปลี่ยนคือตัวนี้ เราต้องมาพิจารณาว่า ไอ หนึ่ง กับ ไอ สอง เนี่ยอันไหนมากกว่ากัน สมมุติว่า สมมุติเนาะ ไอ สอง มากกว่า ไอ หนึ่ง ถ้าเราให้ ไอ สอง มากกว่า ไอ หนึ่ง ตรงนี้เราก็เป็น ไอ สอง ลบ ไอ หนึ่ง ซึ่งเวลาเราวัดวัดยังไง ผ่าน อาร์ สาม เนี่ย ไอ สอง มากกว่า นั่นแสดงว่าขั้วบวกจะอยู่ข้างล่าง แล้วขั้วลบจะอยู่ข้างบน แต่ถ้าเราคำนวณออกมาได้ ไอ หนึ่ง มากกว่า ไอ หนึ่ง มากกว่า เวลาเราวัดขั้วบวกก็จะต้องอยู่ข้างบน ขั้วลบจะอยู่ข้างล่าง อันนี้ขึ้นอยู่กับการคำนวณเนาะ เราลองคำนวณดูก่อนแล้วถึงจะมาวัด มันจะง่ายกว่าที่เราไปวัดเลยแล้วเราไม่รู้ว่าตกลงทิศมันไปทางไหน งั้นคำนวณให้ได้ก่อน แล้วก็วัด อ่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีอะไร ตอนคำนวณหา อาร์ สาม ตรงนี้ก็ใช้ I ตัวเนี้ย ไอ สอง ลบ ไอ หนึ่ง คูณกับ อาร์ สาม ไม่ใช่ ไอ หนึ่ง ไอ สอง บวก ไอ หนึ่ง นะ เป็น ไอ สอง ลบ ไอ หนึ่ง หรือ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สอง แล้วแต่ว่าคำนวณออกมาแล้วตัวไหนมีค่ามากกว่ากัน อันนี้ลองทำดูในกลุ่มเนาะ อ่ะ ก็ลงมือทำการทดลองตอนที่สองต่อได้ สำหรับตอนที่สอง ข้อแตกต่างระหว่างตอนที่หนึ่ง อันนี้อาจารย์ยังคงตอนที่หนึ่งไว้ เห็นไหม อาร์ หนึ่ง คือร้อย ร้อย แล้วก็สองร้อย ข้อแตกต่างอันที่หนึ่งคือ หนึ่ง เราสลับคู่นี้ งั้นเราถอนสองอันนี้ออก แล้วก็กลับกัน อย่างที่สองคือขั้วนี้เปลี่ยนใช่ไหม งั้นหมุน เอาลบไปไว้ข้างบน เอาบวกไปไว้ข้างล่าง อันตรงนี้มันก็จะเป็นตอนที่สองก็หนีบเหมือนเดิม สองอันนี้หนีบนี้ สองอันนี้ก็หนีบนี้ ไอในวงจรเราให้ไหลทางนี้ ไหลทั้งคู่ทางนี้เนาะ อ่ะ อันนี้มาทางนี้ อันนี้มาทางนี้ งั้น การวัดกระแส วัดกระแสเนี่ย อาจารย์ไม่เปิดเนาะวัดเหมือนเดิม การจะวัดผ่าน อาร์ หนึ่ง เนี่ย แน่นอนอันนี้มันกระแสไหลทางนี้ นั้นอันเนี้ยคือขั้วบวก หนีบบวก อันนี้คือขั้วลบแตะลบ ส่วน อาร์ สอง เนี่ยต่างกันนิดนึง เพราะว่านี้คือลบใช่ไหม งั้นที่ยกขึ้นมาเนี่ยจะต้องหนีบกับสายสีดำ แล้วก็เอาสีแดงมาแตะตรงนี้ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราคำนวณเราจะรู้ว่ามันหมุนไปทางไหนเนาะ แต่ถ้าสมมุติเราหา สมมุติเราไม่ดูการคำนวณเนี่ย เราก็ สมมุติอันไหนก็ได้ อันเนี้ยสมมุติเป็นขั้วบวกอะ อาจารย์ให้เป็นขั้วบวกแล้วกัน สมมุติเนาะ อันนี้เป็นขั้วลบแตะ ถ้า มันผิด มันไม่มีผลเนาะ ไม่มีผลอะไร แค่ตัวเนี้ยจะติดลบ หมายความว่ากระแสที่เราสมมุติว่ามันไหลทางเนี้ยผิด ก็คือกลับด้านแค่นั้นเอง นั้นตัวเลขไม่ต้องตกใจถ้ากลุ่มไหนได้ลบ หรือกลุ่มไหนได้บวกเนี่ย มันจะแค่ต่างกันแค่ลบกับบวก แต่ค่าที่คำนวณมันจะต้องใกล้เคียงกันเนาะ ค่า absolute ของมัน นั้นตรงนี้ไม่ต้องตกใจจะลบหรือบวกก็ได้ โอเค อันก็ทำเหมือนกัน หา V ก็หาเหมือนตอนที่หนึ่งเนาะ ลองย้อนกลับไปดูได้ ถ้าใครจำไม่ได้ว่า V ไหนหายังไงก็ลองไปดูเมื่อกี้ คลิปเมื่อกี้สำหรับการทดลอง อ่ะ เริ่มทำได้